อันนี้เจนอันนี้อาหารหมูนะ
อ่า
กำลังทดลองกับ สับสับหญ้าให้ให้วัวอยู่แล้ว อันนี้ก็จะให้ให้หมูด้วย
ค่ะ อ๋อก็เป็น
คลุกกับ มันเป็นอาหารสำเร็จมันเป็นมันต้องให้อาหารอย่างอื่นด้วย แต่อันนี้เสริมอาหารเสริมลดต้นทุนในการซื้อหัวอาหารหมู
ค่ะ อืมก็คือมันเป็นหญ้ากับรำแล้วก็กากน้ำตาลผสมกัน
ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วก็ให้ วันละครั้ง
อ่าโอเค
วันละครั้ง
อ่า
ดูว่ามันมันคุ้มไหม และคุ้มไหมคำว่าเวลาที่จะต้องใช้
ค่ะ อืมที่ต้องสับหญ้าที่ต้องอะไรเนาะอืม
และก็ อืม แต่ตอนนี้เรามีระบบโซล่าร์อยู่ ถ้า ถ้าเราจะสับหญ้า
ค่ะ
ช่วงนี้ช่วงประมาณสิบโมงกว่า
อืม
เราไม่ต้องเสียค่าไฟ ค่าไฟมันฟรี
ใช่ เหมือนหลักในการคิดเวลาเราคำนวณเรื่องต้นทุนอะไรต่างๆเราก็
อืม
เอ่อไม่ต้องคำนึงถึงค่าไฟเยอะแล้วไฟเราก็เหลืออยู่แล้วเราพยายามจะใช้พลังงานให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดโดยเฉพาะกลางวัน
กลางวันเอ่อกลางวันประมาณ อืม
ด้วยการใช้เวลาเนี่ยสับหญ้า แล้วเราก็คิดว่ามันได้ผลดีตรงที่ว่าเราสามารถเปลี่ยนสิ่งที่เราปลูกก็คือ หญ้าเราเนี่ยที่ใช้จากพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็เอานี่มาสับอีกเพื่อเป็นอาหารอีกที
ถ้าเราเราทดลองแล้วถ้า หญ้าเนเปียไปให้หมูที่ไม่สับ
อืม
มันก็ให้ได้ แล้วก็มันมันก็ได้ดี มันก็เคี่ยวแข็งแข็งที่วัวกินไม่ค่อยได้ลำแข็งแข็ง หมูมันเคี่ยวได้ดี
อืม
แต่เวลาเดียวกันมันกินไม่หมด
ใช่มันมันมันเยอะเกินไป
แล้วก็ เอ่อ
<laughs> ค่ะ
มาคำว่าถ้าเราไม่สับมันอาจจะ ประโยชน์ที่มันอาจจะได้จากหญ้ามันก็แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติ
อืม
ที่ที่มันกินเพราะว่าโปรตีนไม่สูง แต่ถ้าเราสับมันอาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้า เป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
อ๋อโอเคค่ะ
อาจจะถ้าเพราะว่ามันละเอียดมันย่อยได้ง่ายกว่า
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งเราผสมลำหรือผสมน้ำตาลมันเพิ่ม ความอร่อยให้หมูให้วัว
อืม
โดยเฉพาะวัวแต่ว่าหมูด้วยถ้าคลุกลำมันเพิ่มมันอยากกินมากขึ้น
ค่ะแล้วเจนว่ามันเป็นข้อดีถ้าเกิดว่ามันแห้งๆแล้วมันเหลือเนี่ยก็แทนฟางได้เลยก็คือมันสามารถนอนบนนั้นได้แล้วเราก็ประหยัดฟางอีกในขณะเดียวกันเราเอามาทำปุ๋ยหมักเนี่ยมันก็เกิดกระบวนการย่อยสลายเร็วขึ้นเพราะว่าไม่ได้มีเอ่อแท่งแข็งๆเหมือนเมื่อก่อนที่จะใช้เวลานานหน่อย
ก็ อืม อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นแต่อันนี้เป็นเป็นก็คือว่า
อืม
เอ่อถ้าเราถ้าเราไม่สับ
ค่ะ
แล้วก็โยนให้หมูหมูก็กินอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนที่เหลือ อย่างเงี้ยหมูไม่ไม่ไม่กินวัวก็ไม่กิน
อืม อ่า
ย่อยสลายได้แต่ว่า
ค่ะ
ความลำบากที่จะตักออกมาจากคอก
เอาก็ใช้เวลานานเหมือนกัน
ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันใช้เวลาเกือบเท่าตัว
ค่ะ
แต่ถ้าสับก่อนจะเข้าคอก มันจะมันจะมันจะ มันจะย่อยได้เร็วเป็นอาหารด้วยแล้วก็ที่เหลือ
ค่ะ
มันเป็นปุ๋ยอยู่ในคอกแล้วก็มันตากออกได้ง่ายกว่า
โอเค
ใช้เวลาครึ่งหนึ่ง
ได้
สมาคำว่า ประโยชน์ของการสับยามันไม่ใช่อยู่ที่การกินอย่างเดียวการ จัดการการทำความสะอาดแล้วก็ทำ ทำปุ๋ยหมัก มันเป็นลูกโซ่ไปเลย
ค่ะ อ๋อ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปให้หญ้าหมูกัน
ใช่
ดูว่ามันจะกินเยอะ
อืม โอเค
อ่ะนี่นี่กิน
เพิ่งเป็นสัตว์
อืม ขี้โมโห
นี่เห็นไหม มันกลายมาเป็น
ว้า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 
โอ้
หมูหนี อย่าพึ่ง ค่อยบ่ได้ปิดประตู วาย ไปแล้ว โอ้ตื่นเบิด
Come on then. Come on, naughty pig.
ฮัมโม ไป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  ปกติได้ออกมาเล่นวันนี้ ให้กินหญ้าก่อนเดี๋ยวค่อยไป overacting
อืมมันมันเล่นเต้นเต้นมันเล่น
อ่ะ เนี่ย ที่ให้หมูกิน แล้วเพิ่งตักออกเนาะฟางพวกหญ้า
แต่อันนี้เป็นอาหารเสริมเฉยๆ
ค่ะ
แต่อีกอย่างหนึ่งมันจะมันจะทำให้ ประโยชน์หรือกำไรของการอันนี้ก็คือว่า มันจะให้ ระบบย่อยของหมูทำงานดี
อืม
แล้วก็อันนี้ทำไมแบบขี้ขี้มันไม่เหม็น
ใช่ไม่มีกลิ่นเลย อันนี้
อ่าไม่มีกลิ่นเลยมอม
ไม่ใช่เพราะว่าเพิ่งทำความสะอาดนะคะ แต่ว่า
อันนี้ขี้จะไม่
โดยรวมแล้ว
อืม
ขี้มันไม่เหม็นเลยที่นี่ เพราะว่ามันมีแบคทีเรียดีลำไส้เขาค่อนข้างสะอาดดี เขากินอาหารดี
หมูหมูหมูมันเป็นสัตว์ที่มันกินเหมือนคนมันเป็น omnivore มามาเข้ามามันกินทั้งสัตว์ทั้งทั้งพืชทั้งเนื้อ
อืม
ดูฟันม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 ันสามารถแต่มันจะกินตามธรรมชาติมันจะกินหนอนกิน กินแมลงกินอะไรมากกว่า
กินไก่
กินไก่ก็มี ถ้ามันจับได้
<laughs> ค่ะ
แต่แต่แน่นอนไอหมูตามธรรมชาติมันจะกินมันจะกิน อะไรพวกหัวพวก พวกมันพวกหญ้าพวกวัชพืชอะไรกินอยู่กินเยอะกินหญ้า
อืมคล้ายๆคนเลย ค่ะ
แล้วก็ถ้าแต่ว่าใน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 ฟาร์มฟาร์มใหญ่ๆ ที่เขาเลี้ยงแต่หัวอาหารมันไม่มีโอกาสกินอันนี้
อืม เป็นอาหารสดด้วย
มันไม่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 มีแต่อาหารเสริมอาหารอาหาร อาหารสำเร็จรูป
อืม
แต่อันนี้มันทำให้ระบบย่อยมันดีให้มันสุขภาพดี
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ ปุ๋ยของเราดีอีกอย่างหนึ่งอีกอีก
ใช่เนี่ยพอพอ
อย่างหนึ่ง
พอมันอยู่ใน stage ที่มันย่อยสลายแล้วมันจะเป็นแบบไหน
นี่เพิ่งทำความสะอาดอันนี้คงสองวัน
ค่ะ
สองวันก่อนอันนี้แต่ว่านี่ตากง่ายทำความสะอาดง่าย
อ๋อ
เร็ว
โอเคเดี๋ยวมันก็จะทับถม
อ่า
ส่วนนี้หมูก็จะไม่กินแล้วก็จะเป็นที่นอนที่
อืม
นั่งให้หมูแบบว่าจะได้ไม่โดนพื้นปูนแล้วก็ไม่ค่อยมีแผลมีอะไรด้วย
อืม
วิ่งเล่นได้สบาย ถ้าขี้หมูเหม็นก็โยนไปปิดไว้ เดี๋ยวปล่อยให้หมูกินก่อน
เอาไปดูเครื่องอีกนะ
อืม
ไปฟิล์มที่
อืม
แล้วก็อีกประโยชน์หนึ่งก็ <coughs> เมื่อมันสับอย่างนี้มันย่อยได้เร็ว
ค่ะ
แล้วก็ให้ไก่
ไก่กิน กุ๊กกุ๊ก
ให้ให้ไก่กินด้วยแต่ไก่กินได้ไม่มาก กินส่วนหนึ่ง
ค่ะ มันไม่ใช่มันหากินแต่ลำเหรอเนี่ย
แต่สิ่งที่ ไม่ไม่แต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่มันทำให้เกิดก็คือว่าการหมักอยู่ในนี้
<laughs> ค่ะ
แล้วก็เกิดแมลงเยอะ
แมลง
แมลงทุกเช้าไก่จะวิ่งออกมามันจะไม่กินอาหารมันจะมา
อืม ที่นี่
ที่นี่มันจะมาดูว่า
ค่ะ
ตอนเย็นกลางคืนมันมีแมลงเกิดอะไรบ้าง
อ๋อเกิดความเน่าเสียแล้วมันก็มากินหนอนกินแมลงกินอะไรพวกนี้ด้วยโอ้ดีเนาะ
อ่า ที่มันอยู่ในนี้
แน่ๆเอาเท้าจุ่มลง <laughs> มันเย็น
อ่ามันทำอืม อันนี้ทำไมต้อง น้ำน้ำ ไม่หมดก็อย่าต้องเปลี่ยนน้ำทุกวัน
<laughs> ค่ะ
น้ำกายต้องสะอาด เอาไปดูเครื่องอีกนะ
อืม
ไปฟิล์มที่